โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม Smooth TV วันนี้เราจะมาแจก ID ไลน์เรนเจอร์ ป้ายเหลืองกันนะครับผมว่า ผมได้ปักหมุด ที่หน้า Facebook ผมเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าใครสนเล่นกิจกรรมนี้ก็อยู่ ที่หน้า Facebook ผมเลย คนร่วมกิจกรรมครั้งนี้น้อยมากเลยครับผมมีแค่ 8 คนเอง แต่ว่าใน 8 คนนี้จะมีแค่ 3 คนเท่านั้นที่จะได้ ID ป้ายเหลืองไปครอบครองนะครับผม ID แรกนะครับผมก็คือ ฟิตครับผม ฟิตบวก มืดแล้วก็ เลขล้วนนะครับผม ID ที่ 2 นะครับผมลูเดียสครับผมลูเดียสแบบตึงๆเลยอันเนี้ย ID ที่ 3 ก็แจ็ค ฐาน 5 นะครับผม ผมจะไปดูในใต้โพสต์ของผมนะครับผมว่ามีใครเล่นกิจกรรมครั้งนี้บ้างและ กิจกรรมครั้งนี้คือผม ให้เขา แชร์เข้ากลุ่มแล้วก็มากดติดตามในช่องผมนะครับผมแล้วก็ อีกอย่างแล้วก็พิมพ์เลขของตัวเองมาด้วย เพื่อผมจะไปสุ่มวงล้อ เพื่อจะมาแจก ทุกคนนะครับผม โอเคครับแล้วเราก็ได้เบอร์มาทั้งหมดแล้วนะครับผมทั้งหมดมีแค่8เบอร์เท่านั้นนะครับผม โอเคครับเข้าสู่วงล้อกันนะฮะ วงล้อที่คนเขียนเบอร์มาก็ประมาณนี้ครับผม คนที่ร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับเรานะครับ มีเบอร์20เบอร์21กับเบอร์11แล้วก็ ชิบหายอ่านไม่ทัน <laughs> โอเคครับก็ประมาณตามนี้นะครับผมโอเคครับเริ่มกันเลย เบอร์แรกครับผมเบอร์แรกเป็นเบอร์17นะครับผม อ่าฮะเดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนเบอร์17นะครับผมเบอร์แรก โอเคไปสุ่มรหัสต่อ เบอร์17เขาจะได้อะไรเอาโฆษณา <laughs> เบอร์17เขาจะได้รหัสอะไรนะครับผม มาเริ่มกันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูเดียสแตกก่อนเลยเหรอ <laughs> เรียบร้อยครับผมลูเดียสป้ายเหลืองตึงๆไปก่อนเลยครับผม เรียบร้อย ไป ID ที่2เลยครับผม มา รายต่อไปใครจะเป็นใครครับ เริ่มกันเลยครับผม โอเคเฮ้ยเฮ้ยทำไมกระตุกจังวะ <laughs> โทรศัพท์ผม เฮ้ยเฮ้ยเบอร์5ครับผมโอ้โหขอแสดงความยินดีด้วยครับเบอร์5นะฮะ โอเค เขียนเบอร์มา โอเคครับผมไปสุ่มรหัสต่อครับ เหลือแค่ฟิตกับแจ็คเท่านั้นแล้วครับผมที่ป้ายเหลืองนะฮะ <laughs> ได้แจ็คนะครับผม โอเค คนสุดท้ายท้ายสุดของเรานะครับผมจะเป็นใครนะครับผมเตรียมลุ้นกัน โอเคครับ เหลือเบอร์ตามนี้นะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันต่อครับ หมุนหมุนหมุน เฮ้ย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 ใครวะเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยครับผมเบอร์11ครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม สำหรับ ID Fit เวล3 <laughs> แล้วแถมเลขล้วนด้วยนะ โอเคครับ ใครที่รู้ตัวว่า คุณได้ ID นะครับให้ทักแฟนเพจหรือ Facebook ของผมมานะครับผมว่า ว่า คุณเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้ว <laughs> ผมไม่ว่าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ อีกอย่าง คนที่ไม่ได้รหัสหรือ ID นะครับผมรอวันที่30เดี๋ยวเราเจอกัน ID เอเลน2รหัสเดี๋ยวผมมาแจกแน่ ถ้าคนติดตามถึง เท่าไหร่ดี500ไป500ก่อนวันที่30เดี๋ยวผมเอารหัสเอเลนตึงๆมาแจก2รหัส โอเคนะครับ ให้มันถึงนะ <laughs> โอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม